สวัสดีครับ พบกับผมภัทรโชคนะครับ ทางช่องฟอร์ดภัทรโชคนะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับ ผมเป็นบริษัทในเครือกลุ่มบริษัทออโต้แกลเลอรี่นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาชมเจ้าตัว Next Gen Ranger Raptor นะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็น Raptor ตัว ดีเซลนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ขนาด 2.0 ลิตรนั่นเองนะครับ เป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นะครับ ตัวนี้ให้แรงม้าสูงสุดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 210 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดเขาจะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับสำหรับเจ้าตัว Raptor ดีเซลคันนี้นะครับ เจ้าตัว Raptor ดีเซลนะครับ ภาพรวมๆแล้วเนี่ย ถ้าเราดูจากภายนอกนะครับ ก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัว 3.0 นะครับ รูปลักษณ์ก็ไม่แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าจะมีในส่วนของออปชันบางส่วนที่ถูกตัดหายไปนะครับ อย่างเช่นโหมดท่อ โหมดกระโดดนะครับ แล้วก็ในส่วนของท่อไอเสียนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ที่เปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ในระบบ อุปกรณ์เทคโนโลยีช่วยการขับขี่ชั้นสูงเนี่ยถือว่ายังอยู่ครบนะครับ ต้องบอกเลยว่ายังมาเต็มเหมือนเดิมนะครับตัวนี้สำหรับเจ้าตัว Raptor 2.0 ลิตรคันนี้นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลคันนี้นะครับราคาจัดจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ 1,769,000 บาทนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นสีดำเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าตัว Raptor ดีเซลเนี่ย มีอะไรที่ เปลี่ยนแปลงไปจากตัว Raptor 3.0 บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนของ Raptor ดีเซลมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันใกล้ๆครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็อีกเช่นเคยนะครับ ในส่วนของบอดี้ตัวรถนะครับ ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ในตัว Raptor นะครับ เช่นเดียวกับตัว 3.0 นะครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามาพร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าแบบ 360 องศานะครับ มีมาให้นะครับ เกียร์ ไฟฟ้านะครับ 10 สปีดแบบ Electronic Shifter มีมาให้นะครับ ระบบ ควบคุมความเร็วแบบ Adaptive Cruise Control มีมาให้นะครับ ระบบ รักษาระยะห่างมีมาให้นะครับ ระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนนนะครับ ระบบ ควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางการเดินรถ แล้วก็ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนมีมาให้นะครับ ไฟหน้าของเขาก็ยังเป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED เช่นเคยนะครับ แล้วก็ไฟ วิ่งกลางวันนะครับ เป็นรูปตัว C แบบ LED ขนาดใหญ่มีมาให้นะครับ ยังครบจบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ ก็เป็น LED นะครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ 6 จุดด้วยกันนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่ายังเป็น Raptor ดีๆนี่เองนะครับ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนในเรื่องของ แรงม้าแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ แล้วก็ในส่วนของโช้คนะครับผมแล้วก็ท่อไอเสียที่หายไปนะครับ แต่ เอกลักษณ์ของ Raptor ยังอยู่ครบนะครับสำหรับเจ้าตัว Raptor 2.0 เดี๋ยวเรามาดูรอบๆรถกันนะครับว่ามีอะไร นะครับผมเช่นเคยนะครับในส่วนของ Raptor เนี่ยก็คงความเป็นเอกลักษณ์เช่นเคยเลยครับก็คือ Raptor เนี่ยโป่งล้อเขาจะใหญ่อยู่แล้วนะครับเขาจะเป็นโป่งล้อไซส์ใหญ่เลยนะครับสีดำนะครับเป็นดำด้านเลย แล้วก็ล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็ก สีเทานะครับเทากาไฟแล้วก็ในส่วนของล้อนะครับก็จะมาพร้อมกับยาง BF Autorain นะครับตัวนี้เป็นสเปคยางขนาด 285/70 R17 นั่นเองนะครับจากโรงงานเลยนะครับตัวปีกนกของเขาเนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับแข็งแรงทนทานเลยนะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเด็ดนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ บอดี้รถโดยรวมนะครับก็จะเหมือนกับตัว Raptor 3.0 เลยนะครับตัวนี้เกียร์นะครับก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดแบบไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับระบบถอยจอดอัตโนมัติให้อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับว่าในส่วนของภายในเนี่ยนะครับผมเจ้าตัว Raptor 3.0 กับ 2.0 จะแตกต่างกันยังไง โดยรวมแล้วนะครับก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับตกแต่งด้วยสีดำและก็โทนสีส้มนะครับตัวนี้อีกเช่นเคยนะครับ เราจะเห็นเลยว่าไม่ว่าจะเป็นขอบแอร์นะครับเบาะหรือว่า ขอบ เครื่องเสียงหน้าจอนะครับก็จะเป็นสีส้มนะครับตัวนี้หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอกลางแบบทัชสกรีนนะครับขนาด 12 นิ้วนะครับแล้วก็หน้าจอเรือนไมล์นะครับขนาด 10 เอ้ย12 นิ้วนะครับประทานโทษทีหน้าจอเรือนไมล์ขนาด 12 นิ้วนะครับแบบดิจิตอลนะครับแล้วก็ในส่วนของ พวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเดินด้ายสีส้มพร้อมเซ็นเซอร์กลางสีส้มนะครับแล้วก็มาพร้อมกับฟังก์ชัน media ที่ครบครันนะครับจะมี e-shifter ตรงพวงมาลัยให้ด้วยนะครับไว้เล่นเกียร์นะครับตัวนี้แล้วก็เกียร์ของเขาก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับตัวนี้ก็ยังสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้นะครับ7โหมดเหมือนเดิมนะครับตัวนี้แล้วก็ สามารถปรับได้นะครับตัวนี้เป็น 4 wheel ขับ 4 นะครับแบบ part time นั่นเองนะครับตัวนี้สามารถเลือกขับ 2 ขับ 4 ได้ตามใจชอบนะครับตัวนี้ แท่นชาร์จไร้สายมีมาให้นะครับเชื่อมต่อApple CarPlay Android Auto ไร้สายได้อีกเช่นเคยนะครับผมตัวนี้ต้องบอกเลยว่า อุปกรณ์ยังครบครันเช่นเคยนะครับแต่ว่าความหล่อ ไม่ได้ลดน้อยลงเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Raptor Diesel 2.0 คันนี้สำหรับลูกค้านะครับที่กำลังมองหา Raptor นะครับมีทางเลือกให้กับลูกค้าถึง 2 ทางด้วยกันนะครับในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของRaptor Diesel หรือว่า Raptor เบนซิน 3.0 เครื่อง V6 นะครับมีให้เลือกทั้ง 2 ตัวนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับเมื่อสักครู่ว่า มันจะต่างจากภายนอกเนี่ยถ้าเป็นในโซนของตัวภายนอกเนี่ยเราจะเห็นข้อแตกต่างกันชัดๆเลยก็คือท่อไอเสียนั่นเองนะครับถ้าเราดูจากภายนอกเราจะแยกว่าอะไรคือตัวไหนคือเครื่องยนต์ดีเซลกับตัวไหนคือเครื่องยนต์เบนซินเราจะเห็นว่าในตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับท่อไอเสียของเขาเนี่ยมันจะมีแค่ท่อเดียวนะครับแต่ถ้าในตัวเครื่องยนต์ เบนซินที่เป็น V6 3.0 นะครับท่อไอเสียของเขาเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ จะเป็นท่อคู่นะครับแล้วก็ ตัวนี้จะเหลือแค่ท่อเดียวนั่นเองนะครับผมในส่วนของเอกลักษณ์ความเป็น Raptor ในส่วนของด้านท้ายก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับมีตะขอลากจูงมาให้นะครับมีไฟท้ายแบบ LED ที่ท้ายกระบะโลโก้ Raptor นะครับกล้องส่องถอยยังมีมาให้ครบจบเหมือนเดิมนะครับสำหรับเจ้าตัว Raptor 2.0 นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหาเจ้าตัว Raptor ไว้ใช้งานนะครับสามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียดกับผมได้นะครับทางช่อง Ford ภัทรโชคนะครับเรายินดีให้คำปรึกษาและคำแนะนำกับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าลูกค้าจะชอบเป็น Raptor ตัว Original นะครับ 3.0 นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ เบนซินนะครับ V6 หรือว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร Bi-Turbo คันนี้ก็ได้นะครับสามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของผมนะครับแล้วเอาไว้พบกันในคลิปหน้าครับอย่าลืมนะครับฝากลูกค้าทุกท่านเลยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมภัทรโชคได้ทำคลิปรถยนต์ฟอร์ดสวยๆให้กับลูกค้าได้รับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ